มันไม่ใช่โควิด แต่มันคือโรคที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ไปกว่า 200 ล้านคน อาจจะไม่มีใครรอดได้ถ้าเกิดมันกลับมา โลกของเรามีโรคระบาดใหญ่หลายครั้งในประวัติศาสตร์ แต่มหันตภัยที่ร้ายแรงที่สุดคือ กาฬโรคหรือโรคห่า ได้ฉายาว่า The Black Death โรคที่ฆ่าชีวิตคน 1 ใน 3 ของยุโรปในศตวรรษที่ 14 เริ่มต้นจากเอเชียกลาง แพร่ผ่านเส้นทางสายไหม เมื่อกองทัพมองโกโจมตีเมืองคาฟาในยูเครน พวกเขาเอาศพคนติดโรคยิงใส่เมือง และจากนั้นโรคก็ติดเรือไปทั่วทะเลเมดิเตอร์เรเนียน คนล้มตายวันละเป็นหมื่น ชุมชนทั้งหมู่บ้านกลายเป็นเมืองร้าง มีคนตายมากจนไม่มีใครพอจะฝังศพ แค่สัมผัสตัวคนเป็นๆ ก็อาจติดเชื้อถึงตายได้ กาฬโรคเป็นโรคที่สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง โรคนี้ถ่ายทอดมาจากเชื้อแบคทีเรียจากหมัดบนตัวหนู และละอองจากการหายใจของผู้ที่ติดเชื้อ แบคทีเรียเยอร์ซิเนียเพสติสแพร่กระจายอยู่ในหนูบางกลุ่ม แม้กาฬโรคจะถูกควบคุมแล้ว แต่ในบางประเทศยังพบผู้ติดเชื้ออยู่ทุกปี และในโลกที่โลกร้อน สัตว์ป่าใกล้ชิดคน โรคใหม่ๆ อาจกำลังรอระเบิดอีกครั้ง กาฬโรคไม่ได้เป็นแค่เรื่องในหนังสือประวัติศาสตร์ มันคือสัญญาณเตือนว่ามนุษย์ไม่เคยชนะธรรมชาติได้จริง ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ กดติดตามช่องล้านคอนเทนต์ไว้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้า